ไม่เโอ้ยโอเค <coughs> สวัสดีพี่ๆที่กำลังจะเข้ามาหรือเข้ามาดูย้อนหลังนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ เป็นวันที่โอมถ่าย เอ็ม วี ทหารเอ่อ ทหารเกณฑ์สั่งแฟน เมื่อวานก็ถ่ายลงหัวปากหัวปั๊มไปยังไงก็ฝากพี่ๆรอติดตามด้วยนะครับ ทักทายพี่ๆทุกๆคนนะครับ ผมอาจจะบ่ได้มาไล่โดนนะครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ เพื่อได้มีช็อตเด็ดๆให้เบิ่งวันนี้ทีมงานเรามาทั้งหมดหมดทุกคนเลยครบแก๊งเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกกำลังใจนะครับ เอ่อบรรยากาศคือจังพายุสิเขานะครับ น่าจะพายุเข้าไหม สวัสดีครับ <coughs> ไอ้นกไปใส่ ไอ้นก เอ่อโอมพอจะรู้แล้วครับ เรื่องทหารมันเลื่อน ไปสามประมาณจะสามเดือนไหม คันเว้าตามตรงแบบ แบบก็รู้สึกนะครับ โอมโอมอยากไปแล้ว เพราะว่าโอมเคลียร์งานเคลียร์หยังแล้วเหมือนนะครับ ในความคิดโอมตอนนั้นคันโอมไปทหาร ในวันที่หนึ่งโอมก็น่าจะฝึกเสร็จโควิดพอดี ที่นี่เพิ่นเลื่อนไปประมาณสามเดือน ก็ หลังจากนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ก็น่าจะ มอบความสุขให้พี่ๆเหมือนเดิมนะครับสามเดือนน่าจะ อยู่ด้วยกันนานนะครับ โควิดน่าจะไป นานเลย พี่เต้มาหรือเปล่า ไอเต้บ่ได้มาครับ ไอเต้ถือกระเจ้ายกหม้อน้ำ <laughs> ยกบ้าน คิดไรครับครับ
มึงใส่ส่งสีดำเพื่อนมันบ่
เอาเพื่อนเนี่ยเอาให้
ไม่ใส่บ่ได้วะตัวน้อยพูดวะ
เซฟรถ ไม่ได้ทายข่าวดอก สู้นะคนเก่งขอบคุณครับ เดี๋ยวพาบุกกองไทยนะครับ ไล่สดเด้ ได้ยินปะ
มามาเกิดมา
เกือบผมไหม
เฮ้ยได้เข้าแล้วเหรอ โอ้ย
หามเลย
อ๊อฟ
ไล่สดเด้
ผมจะได้เข้าฉากแล้ว
เฮ็ดหยังเลย
ใส่กางเกงใส่บ่ได้ไหม
โอ้ย
อ๊อฟ
เฮ้ย
มาเกือบมาหน่อย
เรียกอะไรเมื่อกี้
เอา เอา
เขาใส่เกือบตัวเดียวเขา
เจอ เป็นไง
เฮ้ยมึงข้ามกูได้ไงวะ
อ๋อลืมลืมเป็นไงสนุกไหมเดี๋ยวซับเหงื่อให้
แรงสุด
ซับเหงื่อให้
เออเจ้ามึงไง
ไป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 
ก็วันนี้ผมเพิ่งไปเข้าฉากมา
ครับสนุกไหม
เอ่อเอ็ม วี เพลงอ่า
มองกันเย็นเย็น นั่งวะ
เขาบอกอยู่เนี่ย
เอ็ม วี เพลงนี้น่าดูมากเลยนะครับฝากด้วยฝากด้วย
ไป ไปไป ทุกคนดูครับนี่ชอบรังแกพี่ไอออฟนี่
ไปไปทักทายหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ มาตั้งแต่แปดโมงเช้าวันนี้ยังไม่ได้
ปีใหม่
เอาเหรอ มาตั้งแต่แปดโมงเช้าวันนี้ยังไม่ได้เข้าสักฉากเลยครับ
เอออดเอาผมจ้างมาแค่นั้นแหละ
โอ้โห
ฮะ สวัสดีครับโจทวัชชัยครับ ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ยืมเกิดไปเด้อ
เฟซบุ๊กเลยนะไม่ TikTok ด้วยนะ
ยืมเกิดนะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทีมงานนะครับ เอ่อโทรศัพท์โอมอาจจะไลฟ์มันตัดนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องมันห่อนแฮงนะครับบ่รู้ว่ามันสิไลฟ์ได้โดนปานใดผู้ใดอยู่ทางนี้ อันนี้เป็นทางแม่ครัว
มุกนี้ใช่ไหมอันนี้มันหัว เออไปปาก
ได้ยังกินแม่
กำลังทอดกุนเชียง
ไลฟ์สดด้วยครับ
ทอดกุนเชียง
เสียงนี่นะครับแม่ครัว
ค่ะ
เอ่อโอมเข้าไปแล้วฉากหนึ่งนะครับเราสิได้เข้าไปอีกอยู่
ไอ้คือบริเขาน้ำมูเนี่ย
บ่ให้เล่นน้ำให้มาเป็นหมู่ซื่อ
ป้าดแจงตัวแจงหนายังดี ฮะ
นี่นะครับเออ
สวัสดีครับ
เฮ้ยคิดถึงไหมคิดถึงพี่ๆแฟนคลับไหมพี่โซล่าที่อยู่หน้าเวที
คิดถึงครับ
แต่
คิดถึงทุกๆคนนะครับ
มา <laughs> ชื่อน้องอะไรคะ
รักทุกคน
น้องภูมิค่ะ
น้องภูมิเหรอตำหมักแตงอ๋อจบจบเดี๋ยวผมพาเบิ่งครับเพิ่นมาไป
พูดได้เหรอ
ไลฟ์สด
ขึ้นมือเลยปะนะครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาถ่าย เอ็ม วี น้องโอมนะครับ
ยังไงเนี่ยฮ้อนบ่
โอ้ฮอนบ่บ่วันไหนฝนที่ตกค่ำเนี่ยมันสีเลี้ยววะเนี่ย
แล้วบ้าเขาไป ย่านฝนตกค่ำมัน
ขึ้นมือเถอะ
บ่มันเป็นฟิล์มมันนี่มันเลยมืดธรรมดานางเอกไปใส่วะบ่ได้บอกนางเอกอยู่นางเอกน่าสิถ่ายอยู่นะครับ วันนี้ในกอง มันบ่ฮ้อนปานใดบรรยากาศดีอยู่นะครับ อะไร
แต่เขากล้องไง
อ๋อได้ได้
สวัสดีครับก็อย่าลืมออฟนะครับ
ไม่ใช่ลืมบอกไหม
อ๋อเออเออพูดผิดอย่าลืมโอมนะครับ
รู้ไหมรู้ข่าวหรือยัง
<laughs> ว่า
ว่าผมเลื่อนไปสามเดือนเลย
โอ้นี่แหละ เราจะได้ถ่ายรายการอามิโคด้วยกันหลายๆ
โอ
อี พี
้
อามิโค
ได้ได้ได้ถือกล้องไปได้ปะเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
อัดใกล้เสืออ่ะ
ได้ไว้จะได้เข้าเดี๋ยว
ผมไปเตรียมครับเตรียมครับ
เตรียมเข้าเหรอ
เตรียมตัว
เต็มนอนเลย
กินข้าว
เดี๋ยวเธอกินข้าว
เดี๋ยวกินข้าว
เฮ้ยกองวุ่นวายมากเลย
นอนรออย่างเดียว
เอามาบอกกับพี่ๆมันนะเดี๋ยวผมขอวางกล่องแป๊บนึงนะครับดูว่าสิวางยังไงอ่ะโอเคทักทายพี่ๆทั้งห้าพันท่านนะครับ เอ่อมื้อนี้ก็ มาถ่าย เอ็ม วี เพลงโอมเองนะครับ เป็นน่าจะเป็นซิงเกิลที่สองของชีวิต
ของเรา
น่าจะเป็นทหารเกณฑ์สั่งแฟน
สิบก็ไม่ถึง
เมื่อวานก็ถ่ายไปแล้วหนึ่งผลงานเพลงนะครับ อ่าลงหัวปักหัวปั๊มยังไงก็ฝากพี่ๆรอติดตามด้วยนะครับ อ่า ครบแก๊งเลยได้เล่นทุกๆคนเลยนะครับ เพราะว่าอมบอกเขาพี่นุกพี่ปายไอ้แก๊ปออฟ
โอ้ยค่าตัวไม่จ่ายค่าตัวไม่จ่ายอ่ะกูเหมือนมึงเลย
ค่าตัวไม่จ่ายครับฟรี อมเอ่อบอกเขาไอ้นุกไอ้แก๊ปพี่ปายยังนะครับ ว่า มันเล่นให้น้ำอมแน่ผมจะได้ไปทหารแล้ว
โอ้ย
สุดท้ายทหารเลื่อน สามเดือน สามเดือนนะครับ
เลื่อนอีหลี มีโอกาสได้หายใจยัง
ใช่ใช่เห็นก็จะออกข่าวอยู่ประกาศแล้ว
จ่ายหรอก
สองปีอยู่เหมือนเดิมเป็นเรื่อง
แต่ว่าพอได้หายใจเรื่องได้ทำงาน
ก็มันจะได้ทำงานไหมล่ะโควิด
ผมก็ไม่ทำงานไง
ไปงานไม่ได้หรอน่าจะอยู่แต่บ้าน
ไม่ได้อยู่ดี
ใช่ใช่
คือแค่
ก็น่าจะมีคอนเสิร์ตออนไลน์นะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามด้วย ตอนนี้โคโคราชฝนตกอ๋อ ยังไงพี่ๆก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดมารอบสามแล้วระบาดหนักมาก พวกผมก็ save ตัวเองอย่างที่สุดเลยนะครับ ไม่จำเป็นอย่าออกไปไหนนะครับ หรือออกไปก็ใส่แมสด้วย เป็นห่วงพี่ๆทุกๆคนนะครับ เพราะว่าเราก็คือครอบครัวเดียวกันแล้วเนาะ อยู่บ่แม่นว่าสิอยู่ทางทางใต้ทางเหนือ ทางอีสานภาคกลางก็มีนะครับ ส่วนมากจะอยู่ โซนภาคกลางนะครับพี่ๆ โซนภาคกลางก็น่าเป็นห่วงเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สีแดงเลย ก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ใครที่ โอมเข้าใจอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด แล้วที่นี่ บางคนก็อาจสิตกงานหรืออาจสิ ยากนำงานนั่นนี่ ก็เข้าใจนะครับ จั่งใดก็ให้สู้ๆนะครับ ต่างคนต่างสู้ต่างคนให้กำลังใจกัน ดีใจด้วยนะครับ ดีใจยังครับ <laughs> ถ้า อ๋อ เรื่องทหารมันเลื่อนบ่ครับ ถามว่ามันดีใจบ่ มันก็ ผมอยากไปตอนนี้มากกว่าครับ เพราะว่าผมได้วางงานวางหยังไว้หมดแล้วกับพี่สิงห์ได้เว้ากันหมดแล้วครับ แล้วทีนี้มันมาเปลี่ยนแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ พี่ปายเล่นเกมครับ ไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนะครับ แต่ว่าเพิ่นมาไปหน้าอมเปื้อนหมดเหรอ อมบ่ทันได้ซับเหงื่ออยู่ ทหารเกณฑ์สั่งแฟน แล้วก็มีลงหัวปักหัวปั๊มนะครับ กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้วลูก กินข้าวกินข้าวหน่อยมันจะวูบ กินแล้ว ทำไมไม่ชวนมันกินข้าวหน่อยเดี๋ยววูบอีก เดี๋ยวบูบ แทนที่เขาจะมาทำงานแบบ ทำงานด้วยความแบบสนุกสนาน
บ่เคยบูบจักเทีย
แต่ก็ต้องมาดูแลคอนเสิร์ตวิ่งบริ
เป็นไงวันนี้ เป็นไงวันนี้
อร่อยมากครับ
ยัง
ยังกินเลยได้ยังกินอบ
อ่านี่ครับอาหารกองถ่ายนะครับขอบคุณแม่นิ่มด้วย
อืม
ออกตัวเที่ยงอยู่นี่
คุณเที่ยงอีกโอ้โหสุดยอดเลย
แม่มีตำบักหุ่งอยู่ด้วยเหรอ
มีมี
ผมก็ทาตำหุ้งก่อนสิ
หาตำบักหุ่ง
แหบเข้าไปลูก
มันเปลี่ยนเลยเนาะ
ซิมดู
นี่นี่นี่เอา
โอ้หอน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 
แพนมาแพนมาอะไรสดบอก
พัดเสือพัดมาเสือกับมาแล้วเนาะ
มามาไม่ให้เล่นวันนี้ก็ไม่ให้เล่น
เมื่อวานทำไมไม่ให้พี่เล่น
ก็คนมันครบแล้ว วันนี้ให้เล่นอยู่ให้ผ่านกล้องอยู่
ใช่ไหม
ใช่วิ่งผ่าน
ตอนตอนถ่ายประมาณสิบวิตัด
ไม่
เหลือประมาณกี่วิ
หนึ่งวิให้เห็นแค่เงา
ขอบคุณครับ
วิเล็ก
ขอบคุณครับ
เอาจริงผมผมบอกเลยว่าพี่คือพี่ที่สุดแล้ววันหลังพี่ไม่ต้องมาก็ได้
ขอบคุณหลาย ขอบคุณหลาย
เอาได้ครับ
คุณอม
โอ้บ่ไปเสย
ผมได้ไปบ่ครับ
นี่นะครับ เลขงวดต่อไป ตัวนี้นะครับ <laughs> ไม่ได้บอกให้ซื้อเด้อบอกให้ซื้อสามแปดแปดสามผมมักตัวนี้
รถสีฟ้าไปด้วยนะครับ
รถอมเป็นเลนเองครับตัวนี้
รถ
เดี๋ยวหมิ่นกันว่าเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องเลย เออบอกแกเลยครับพี่ ใช่ โอเค เดี๋ยวผมจะไปถ่ายแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะครับ ดาวโดเนททุกๆดวงด้วย ทุกกำลังใจด้วย เดี๋ยวผมจะไปถ่าย เดี๋ยววันปล่อยยังไงเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับ เดี๋ยวโพสต์บอก น่าจะเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวผมไปแล้ว บ๊ายบาย